สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้อยู่กับยายหลอนที่เก่าครับพี่น้องนะครับพอดียายหลอนมาสิมาเฮ็ดหยังกินน้อแม่
ซอยไก่มื้อนี้
โอ้ซอยไก่เพิ่นว่านะครับ
ว่าสิซอยไก่
ซอยไก่สู่พี่น้องกินนะครับมื้อนี้นะ
สู่พี่น้องกินมื้อนี้
อันนี้เฮาเฮ็ดสุกมาแล้วนะแม่เนาะ
สุกมาแล้ว
โอ้ครับ
ลวดเรียบร้อย
มาแซ่บๆด้วยกันพี่น้องเด้อเอาปรุงเนาะ
สิปรุงเด้อบาดนี้
ครับผม ใส่ข้าวคั่วลงไปเนาะครับเนาะ อันนี้เฮาเฮ็ดสุกมาเรียบร้อยแล้วก็มีวัตถุดิบก็มี หอมเนาะครับเนาะ ต้นหอมหอมผักชีหอมใบเปนะครับ พริกนะครับข้าวคั่ว น้ำปลานะครับ ผงนัวแค่นั้นนะครับพี่น้องนะครับใส่พริกเข้าไปครับ ใส่หลายกับเผ็ดหลายแล้ว
โอ้ย
<laughs>
ย่านเผ็ดหลาย
เผ็ดหลายบ่ได้ยายกิน น้ำบ่มักเผ็ดปานใดครับ ถ้าผมนี่จัดหนักเลยแหละ <laughs> ผงนัวนะครับเนาะอ๋อใส่ผงนัวเข้าไป ใส่ซ้ำหนึ่งก็พอ อันนี้บักนาวเขาใส่ก่อนเลยนะครับเด้อเขาใส่ตอนเขาเห็นมันสุกแล้วครับเนาะเขาก็ใส่ไปก่อนแล้วใส่เขาก็น้ำต้ม
ตอนล้วนแล้วใส่บักนาวไปแล้ว
อ๋อซอยไก่ซอยไก่กับลาบนี่คือกันบ่แม่
บ่หนาลาบมันก็มุนเนาะ
โอ
อันนี้ซอยมัน้ก็เป็นตอน
นี่พี่น้อง FC เพิ่นว่าลาบไก่สู้ให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า เอาซอยไก่ล่ะพี่น้องเนาะอ่ะน้ำต้มใส่
ซอ
ซอยไก่มันจังได้สดว่าซั่น
ยมันก็ได้สดตัว
ลาบมันบ่ได้สดเด้ครับลาบมันได้ยุบ <laughs> โอ้ใส่น้ำหลายแท้
ได้สดซอยนะ
โอ้ ไก่นี่เป็นไก่บ้านนะครับพี่น้องเด้อนะครับได้ไก่บ้านมาไก่เจ้าของเองนั่นล่ะ
ใส่หอมมาเลย
ใส่หอมลงไปไหม ใส่เบิดเลยเนาะ
ใส่เบิดนี่ละ
โอ้เสียบนะ
จังแซ่บมันก็หอม
เอา
เดี๋ยวกันเด้อซีมก่อนจังตักขึ้น ซีมซะก่อนแซ่บบ่
ได้ไหม
ปลาจักหน่อย
ฝีมือยายสุดยอดอยู่แล้วครับอ่ะผมชิมน้ำหน่อย <laughs> กินน้ำลายไหลครับ แซ่บของแท้เลยนัวอยู่ไหม
พอ
ใส่น้ำปลาแล้วบ่
เสร็จแล้ว
อ่ะใส่ผักสะระแหน่ครับเนาะ เอาแซ่บๆด้วยกันพี่น้องเนาะ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับวันนี้มาพอกันแล้วครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับวันนี้ก็มากับแม่ครับพี่น้องนะแม่มากินข้าวนำครับยายหลอนนะครับมากินข้าวนำโอ้ยมื้อนี้แซ่บของแท้แน่นอนแหละครับ <laughs> นะครับอ้าวก็ได้ยังมาแม่เฮา
ซอยไก่บ้าน
ซอยไก่พี่น้องโอ้ยพุ่นนะ
ซอยไก่บ้านเฮานี่ล่ะ
ถ้วยบางใหญ่เด้อพี่น้องเด้อยังเหียลงไปเนาะ <laughs> ยกพี่น้องเบิ่งขวมซะเลยเนาะซอยไก่บ้านเนาะครับเนาะ คนนึกว่าเป็นลาบผมว่าลาบบ่เป็นลาบเนาะ
บ่แม่นลาบคันลาบมันก็มน
อันนี้ โอ้ลาบกับมุนเนาะอันนี้ต้มนะครับเด้อต้มไก่
อันนี้ต้มไก่
บ้านนะครับอันนี้ไก่บ้านนะครับเด้อ จัดเองเลยมานี่กับยายครับแล้วก็มีผักเข้าก็สิมี ดอกกระเจียวนะครับเด้อ โอ้โตะไปตะขวมมาแล้วแม่ <laughs> ดอกกระเจียวนะครับดอกกระเจียวอีกแล้วดอกกระเจียวลวกมานะครับเนาะสุกแล้วตัวนี้นะครับแล้วก็ผักกระโดนโอ้ ผักกระโดนน้ำบ่แม่นี่
กระโดนน้ำ
ผักกระโดนน้ำครับพี่น้องโอ้ยอ่อนๆเลย พร้อมด้วยบักทั่วบ่นี่มีบักทั่วพร้อม โอ้บักทั่วนะครับพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็ มีผักหนอกเนาะ
นี่เด้ผักกระถินนี่
ผักกระถินแม่แม่นพร้อมมีกระถินพร้อมครับผักหนอกพร้อมผักหนอกนี่แก่หล่อนในนี่แม่
แม่น
ผักหนอกมะละ มีเวลาพร้อมยายสิกินน้ำหมดเลยมะละ
บ้านเฮาเอิ้นผักหนอก
ผมเลยสิกินครับ
บัด
แล้วก็ ยังแม่โอ้บ้านเฮาเอิ้นผักหนอกแต่ว่าภาษากลางเขาจะเอิ้นใบบัวบก
แม่น ใบบัวบกแม่นแล้ว
อันนี้จะเป็นผักกาดหินครับพี่น้องเด้อผักกาดหินนะครับผักกาดหินอะไรกับผักหอมสันแม่
ผักกาดในสวนเจ้าของนี่ล่ะค่ะ
เนี่ยนี่แม่ บักสมหม้อ
ส้มหม้อ
บักสมอตัวนี้เอามากินกับหยังมากินกับอะไรบ่
ไว้ กับซอยไก่เด้
สมุนไพรตัวนี้
แม่น
อันนี้ยังเจ้า
บักเขียบเจ้าของนี่ก็ได้
บักเขียบพี่น้องเด้อ <laughs> น้อยนาน้อยนาบักเขียบนะครับ
เอามาสู่ลูกกิน
โอ้บักเขียบกำลังเปลี่ยนกำลังสุกเนาะเนี่ยเนาะ อ่ะแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องนะครับ
มาพี่น้อง
ข้าวฮ้อนๆ ข้าวกับ
<laughs>
ปีกแมงครับเด้อพี่น้องเด้อที่กินมื้อก่อนโอ้งามงามว่ะ
สวยสวย
<laughs> สวยขนาดว่ะโอ้ย
ปีกมันครับ
ปีกแมงครับพุ่นนะ นี่สีเขียวโอ้
สีเขียวทอง
แน่นอนขนาดว่ะ มาประดับติบเขามีพี่น้องมาถามอยู่ว่ามันต้องประดับติบเขางามๆเลยแล้ววะอ่ะแม่ยื้อเด้อครับแม่ครับเด้อ แม่ยื้อถึงบ่ฮ้อนๆเด้อ่ะยื้อเลยครับ
อ่ะ
แซ่บเหมือนกันเด้อ
มาพี่น้องมากินน้ำกันได้เฮ็ดสู่กินเอิ้นมากินน้ำกันเลย
เฮ็ดนำกันเลยละ <laughs> อ้าวแซ่บๆเหมือนกันมาเนี่ย
อ่ะ แม่นแนวแล้วตัวนี้วะ
ผมสดก่อนแม่เด้อ อย่าสดก่อน สดก่อนแม่แล้วกินก่อนแม่เด้อหมื้อนี้เด้อ แซ่บของแท้เลยครับ <laughs>
ต้มก็สดมันก็นะ
ผมยุบเอาเด้อครับเด้อ
ฝีมืออยู่ตัวนี้ ใส่ได้ใส่ได้คะแนวเนี่ย ฝีมือใส่ได้ใส่ได้
ครับผม
ลูกชายเป็นคนเฮ็ด แอเป็นคนปรุงเด้อนี่เด้อ
<laughs> โอ้
โอ้ยเหี่ยวเว้ย
ผมเป็นคนคั่วนะครับแต่ว่าแม่มันมาปรุงให้ แต่ว่าตอนคั่วบ่ให้บ่ถ่ายเบิ่งพี่น้อง มันโหด <laughs> หลายโหด ไก่เจ้าของนั่นล่ะ
โอ้ฮ้อนหลาย อากาศบ่เย็นมาเนี่ย
ครับฮอด
ฮ้อนฝนสิตกบ่ ผักกาดกะ
แซ่บขนาดมัน
กำลังพอดีกิน กับป่นกับลาบกับซอย
เสียงหยังวะเสียงกิโลป่ะ <laughs> มีเสียงกิโลนะพี่น้องนะ
กินบ่ฮะ
ฟังเสียงกิโลนำบรรยากาศดีขนาด แก่วะ แก่ดีวะ ขมขนาด
ช่วยเอาซอยไก่
ผมยุบเอาน้ำอะไรเอา ต้องยุบต้องสดต้องสดละ
แซ่บดีพี่น้อง มากินนำกัน ดอกกระเจียว
เมื่อก่อนนั่นกินหอยนางรม ที่ FC เนาะเพิ่นฝากมาให้เนาะโอ้แซ่บนะพี่น้อง ผมมากินมาให้ยายเพิ่นกินอยู่หาตัวโอ้ยแซ่บขนาดแล้วว่ะ <laughs> สะดอกก็มานั่งกินน้ำเพิ่นว่ะ
แซ่บอีหลีพระจะเกิดมาเป็นคนบ่ทันได้เคยมีกินหอยนางรมจักเทื่อ
ขอบคุณหลายครับเนาะ
หาก็ได้กินบ้าน ขอบคุณ FC ผู้ที่ส่งมาให้อีก
แซ่บขนาดนั้น เสียงกิโลว่ะเสียงกิโล ช่องดีเนาะ เดี๋ยวมาไต่เอาซะเนาะ ไต่มาขัวซะเนาะ
ได้ก็ได้เลยแหละมันหอม น้ำข้างนอก
ต้มเปื่อยดี เมื่อก่อนน่ะ
ข้างนอกบ้านเฮา
กินต้มไก่ แห่นกระดูกมันแห่นตีนไก่บ่ได้เว้ยมันบ่คือตีนไก่ในเมืองไง <laughs> ไก่บ้านมันแห่นบ่ได้เด้มันไม่มีกระดูกมันไม่มีเนื้อ
แม่นอยู่
ไก่บ้านเฮา แข็งขนาด <laughs> โอ้แก่ฮอดในเลยเนี่ย
ก็แซ่บเลยอะพี่น้อง
กินสองคนก็แซ่บ
ซอยไก่บ้าน
อันนี้มีแฟนคลับนะครับเด้อเพิ่นขอมาอยู่มันบอกว่าลาบไก่สู่กินเนี่ยเพิ่นว่าลาบไก่เบิ่งแน่นะครับ ก็ลาบไก่กับซอยคล้ายๆกันนะครับเอ้ย ลาบกับซอยคล้ายๆกันไหมเนาะ แต่ว่าลาบมันสิฝักนะครับ
คือกันแต่ลาบมันสิฟักมันกว่านี้
ฝัก ฝักมันกว่านี้นะครับอันนี้ซอย ลาบมันบ่ได้สดน้ำพี่น้อง <laughs> ก็เลยซอยเอา ใส่น้ำนำ แซ่บว่ะ
แซ่บอีหลีพี่น้อง
มันเนี่ยมาละมาสวย มันเนาะ
ต้มไก่บ้าน
ดอกกระเจียว
แซ่บต้มไก่บ้าน
งามขนาด แซ่บนะ ผมว่ามีน้ำไปสดน้ำมันแซ่บ
ผักหลายๆกิน อย่างละ คำกะ พอแล้ว
จะชินไหมล่ะ
ซอยเป็นซอยได้ตอนไง
ก็โดนน้ำ เขาเลย งั้น
เจ้าของบ้านเพิ่น
อาทิตย์มาใช่ไหม ตัวบางไงเนาะ ยุบไปแม่เด้อ
แซ่บอีหลีพี่น้อง สมคิดอยู่ดอก คิดว่า อยากจังซี่ลูกมากกะลูกเฮ็ดให้กิน แม่อยากหยังกะ มา จัดการสู่กิน กินผู้เดียวก็บ่แซ่บพี่น้องมากินกับลูก
FC มันกินหอดยันหลันอยู่ มากินข้าวแม่แล้วป่ะ
กินกับลูกก็มีห้าง แซ่บ
มัน
เพราะว่ามีหมู่
มันคือเป็นเนื้อเลยมันเหรอข้าวกรอบอะไร ใบยังอยู่ไหนวะ เสียบขนาดนั้น
ผักอันนี้ก็แซ่บบ่
ข้างนอก
ข้างนอกน่ะ
ข้างนอกเขาปลูกเองมันแสบเนี่ย
เกิดน้ำห้องเลยนี่ ใกล้น้ำค่ำ
โอ้แซ่บขนาดนั้น แซ่บขนาดแม่
แซ่บอีหลีพี่น้อง
ยุบเขาอ่ะไงหอนมัน
เขาก็เขาที่เป็นไงเขาไปเขานอน กินเห็นห่อนเลย
เนี่ยแบบ
เนี่ย
แซ่บขนาดไปต้มไก่ก็แซ่บไก่มันต้มเปื่อยนะแม่เนาะต้มเปื่อยมันละพลอยยำดีขนาดนี้ต้มบ่เปื่อยบ่แซ่บเลยไก่
เรื่องไก่บ้านเฮามันก็เป็นแต่กินเด้บ่คือไก่พันธุ์เด้บ่คือหยังกินได้กินเอาโลด
ยังไงไม่กระสู้กินอิ่มหลายบักเขียบกินบ่ได้อะบักน้อยหน่าเจ้ากินบ่ได้เด้อ
แม่นอยู่
ผมอิ่มแล้วผม
กินได้กินเอาอีหลีเด้ว่ามันแซ่บโลดกินมาม่ำหมดเริ่มข้ามเบิ่งท้องเด้
เริ่มอิ่มแล้วติแม่นอยู่
โอ้กินเอา เริ่มอิ่ม
บักสมอเจ้าก็บ่กิน
จบท้ายจบท้ายจบท้าย
แล้วมันกินกับอันนี้บ่
ข้ามสิกินน้ำ
ว่า
ข้ามสิกินน้ำต้องกินกินได้คำปลอมสมอผักนี่โอ้เป็นอาหารครบห้าหมู่จริงแท้ของแท้
โอ้แซ่บขนาดเลยขนาดว่าดบกินเด้อ
ครับครับอีหลีต้มไก่บ้านอาใจอาใจ
แบบนั้นไหม
กินอันขาสายก่อน
เติมน้ำนะหวาน
ไปกินน้ำจึงกินหมกหม้อ
ยำเยอะเนาะ โอ้แซ่บขนาดเลย <laughs> แซ่บเลยแซ่บของแท้เลยป่ะเอาสดเบิดแม่ซีมันเนี่ยจัดอันเจ้ามาเกียบเจ้า
แซ่บแล้วลืมเจ้าของ
เริ่มอิ่มได้ป่ะเนี่ย
ลืมอิ่มบ่ได้กินบักเขียบเลย
สดเอาสดได้ไหมเนาะเบิดเลย
อิ่ม
นี่แบบทำถ่ายได้แบบอิ่ม
กินบักเขียบก่อนพี่น้องเขียบท้องกำลังสุกอิ่มแล้วอิ่มแล้วหำไป
อิ่มบ่
ตบท้ายก่อน
จัดไปเลย
จัดบโลดแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย
เห็นไหม คักฮะ
แซ่บคักแซ่บคักกินกับลูกก็แซ่บแล้วสิกะคือคู่เทื่อคู่เทื่อมันกะเป็นตามีเหือมีแห้งอยู่ดอก
ง่วงมันจะเสียบบ่เกียบเจ้าเอาหน่อยหน่อยหรอกครับ
กินบ่ได้หำเลยกินกันซะดีกว่าเอา
ของหวานตบท้ายด้วยของหวานนะพี่น้องเกียบเกียบด้วยเหรอล่ะงามขนาดวะเกียบเพิ่น
ของแซ่บพี่น้องเว้ย
เอาไหม
ซอยไก่ต้มไก่
เอาไหม
บ้านเฮาพ่อ
เอาไปเลย
อิ่มหลาย
มุมเลย
กินยำแข็งเหือกันหน่อยพ่อเหือฮ้อนฮ้อนก็ฮ้อนเอาก็เอา
วันนี้ย่าหยอนใส่เสียมางามๆพี่น้อง <laughs> เสียมันงามๆเอายิ้มหรอแม่ยิ้มเนาะเดี๋ยวเอาไปกินอันนี้ก็ได้ครับกะ
อิ่มแล้ว คักแซ่บคัก
มื้อนี้นะครับก็ได้เมนูนะครับเนาะซอยไก่บ้านนะครับแล้วก็ต้มไก่บ้านนำกันนะครับใส่กินมีผักหลายๆนะครับแซ่บของแท้แล้วครับพี่น้องนะครับมีพร้อมด้วยบักเขียบหน่อยหน่านะครับเนาะ <laughs> มากินน้ำโอ้แซ่บละกินกับแม่พร้อมมื้อนี้ยายหลอนก็ใส่เสื้องามงามพี่น้อง <laughs> นะครับเสื้อสีสดใสเลยนะครับมากินน้ำก็แซ่บเลยแซ่บของแท้เลยอ่ะจะได้ก็ขอขอบคุณนะครับแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับเนาะที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อนะครับ คือเก่าครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม หรือว่ากดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำครับพี่น้อง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกๆท่านนะครับเนาะ ไป พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ